สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนสตอรี่พาเลาะนะคะ พามาชมเหล็กไหลที่บ้านสวนสตอรี่พาเลาะบูชามานะคะ ด้านหน้าเรานี้นะคะก็จะเป็น เหล็กไหลเจ็ดสีนะคะ นี่ค่ะก็จะมีเจ็ดสีนะคะเพื่อนๆเป็นสีรุ้งนะคะ สวยงามมากนะคะองค์นี้ เหล็กไหลเจ็ดสีงอกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะมี ลวดลายนะคะ ที่ด้านหน้าเราเนาะก็จะเป็น สีรุ้งนะคะ หรือเจ็ดสีนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆสีปีกแมงทับนะคะนี่ ที่เรามองเห็นนะคะ สวยงามค่ะ ถัดมาองค์นี้นะคะก็จะเป็น เหล็กไหลเจ็ดสีเช่นกันนะคะ นี่ มีความเป็นเจ็ดสีสวยงามขึ้นเงานะคะเพื่อนๆ องค์นี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ็ดสีแล้วก็ ส่วนด้านนี้ก็คล้ายเหล็กไหลสุริยันราชานะคะก็จะมีความเป็นสีแดงอยู่ในองค์เดียวกันนะคะ ก็อยู่ในองค์นี้ก็ มีทั้งเจ็ดสีปนกันแล้วก็สุริยันราชาปนกันนะคะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเจ็ดสีอย่างเดียวนะคะ เหล็กไหลงอกนะคะเดี๋ยว ชมองค์นี้ก่อนนะคะ ก็จะมีความงอกนะคะ ตะปุ่มตะป่ำเนาะ ส่วนองค์ที่เรามองเห็นอยู่นี้นะคะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น เหล็กไหลงอกเจ็ดสีเหมือนกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นหินนะคะที่เหมือนแกะออกมาจากฝาผนังถ้ำนะคะ สวยงามนะคะก็จะเป็นเงาเงา เงาเงามีความเจ็ดสีที่สวยงามนะคะทุกคน ให้ชมความเงานะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะนี่ เหล็กไหลเจ็ดสีงอกนะคะ ก็จะเป็นแบบผดๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ งอกตะปุ่มตะป่ำสวยงามมากเลยนะคะ มีความงอกที่สมบูรณ์และสวยงามมากนะคะ ให้ชมแบบว่า สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรายกองค์นี้มาดูแบบใกล้ๆนะคะ ส่วนหนึ่งก็คล้ายนะคะเหล็กไหลสุริยันราชานะคะ ส่วนด้านบนเนาะเหล็กไหลสุริยันราชาก็จะนะคะ มีรูปพรรณนะคะและสีเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างนี้ก็เจ็ดสีนะคะ สีรุ้งสวยงามค่ะทุกคนเนาะ นี่หนักมากเลยนะคะ บ้านสวนสตอรี่ก็ถือแบบว่าใช้น้ำหนักมากเลยนะคะ องค์สวยงามสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ หาชมยากนะคะทุกคน วันนี้มานำเสนอนะคะเหล็กไหลที่เราบูชามานะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
นี่องค์ที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะ ก็คือ
เป็นพญาเหล็กไหลนะคะนี่ หรือเหล็กไหลและไพลดำนะคะ เดี๋ยวต้องยกมาดูซะหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่สวยงามนะคะหนักมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เหล็กไหลและไพลดำนะคะ จะออกดำด้านนะคะเพื่อนๆเนาะสวยงามค่ะ เหล็กไหลและไพลดำดูมีความงอกนะคะ เดี๋ยวชมจากด้านนี้เนาะถ้าเป็นฝาผนังถ้ำนะคะ ทุกคนก็จะนี่ค่ะ เหมือนเหล็กไหลกำลังไหลออกนะคะ สวยงามมากๆวันนี้ก็พามาชมเหล็กไหลที่แบบว่าเพื่อนๆหาชมยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวดูด้านนี้สิคะ เรามาดูด้านหลังกันเนาะด้านหลังก็จะเป็นหินนะคะนี่เป็นหินเนาะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีเงาเงานะคะ เงาเงาของเหล็กไหลที่จะไหลมาอีกนะคะ นี่ก็เป็นโพรงของหิน ส่วนด้านนี้ก็จะมีเหล็กไหลนะคะ ที่แบบว่าไหลออกมาเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้ก็นะคะมานำเสนอพาเพื่อนๆมารับชมนะคะ เหล็กไหลที่บ้านสวนสตอรี่ได้บูชามาบางส่วนนะคะ ส่วนเหล็กไหลที่สำเร็จองค์นะคะก็มีนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะได้โชว์อยู่นะคะเพื่อนๆ จะได้โชว์เหล็กไหลที่สำเร็จองค์ให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่นะคะ อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะคะ นี่ สวยงามค่ะ สวยงามเนาะ ให้ชมบรรยากาศในห้องพระนะคะ มีโอ่งน้ำมนต์ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ บ้านสวนสตอรี่จะพาเพื่อนๆ มาดูเหล็กไหลที่สำเร็จองค์นะคะ ที่ เวลาไปอัญเชิญมาจากถ้ำนะคะ ก็นี่ค่ะ เป็นสำเร็จองค์ที่ลงมานะคะ แบบนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นทองปลาไหลนะคะ เหล็กไหลทองปลาไหลเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ บ้านสวนสตอรี่จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ เหล็กไหลที่นะคะ อัญเชิญสำเร็จองค์ลงมานะคะ เพื่อนๆก็จะมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นเหล็กไหลเจ็ดสีองค์นะคะ เพื่อนๆ คือซึ่งสวยงามมากๆแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหินพระธาตุนะคะ หินพระธาตุ สวยงามค่ะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ้านสวนสตอรี่ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ